เอาละครับพี่น้องสำหรับประเด็นเรื่องราวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ครับ สืบเนื่องมาจาก เป็นการจัดกิจกรรมเลี้ยงฉลองปิดฤดูกาลของคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีประเด็นที่ว่าพ่อนกจ๋านกพงศกรเป็นได้ตำหนิได้อบรมสั่งสอนลูกจ๋าหนออายออกสื่อครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เว้าวิพากษ์วิจารณ์ดราม่ากันว่านกพงศกรนะครับพ่อจ๋าเนี่ยเป็นหยังคือบ่อบรมสั่งสอนอยู่หลังบ้าน คือออกสื่อแห้งไปบ่สังคมชาวเน็ตได้วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับว่า รุนแรงไปไหมเด็กน้อยสำนีมันสิอายบ่นะครับก็เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันครับล่าสุดครับ นกพงศกรได้อัดคลิปชี้แจงสาเหตุดังกล่าว ในการที่ตำหนิน้องไอสกุณาพรออกสื่อผ่านเฟซบุ๊กนกพงศกร ไปฟังนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับวันนี้หน้าตาก็สิบ่ค่อยสดใสปานใดเพราะว่านอนบ่อิ่มนะครับผมวันนี้พ่อจ๋าก็สิมาฝากนะครับ ฝากถึงอ่าพี่น้องชาวเน็ตหลาย ๆ คนนะครับ ที่ไปร่วมคอมเมนต์นะครับในคลิปนะครับ วันปิดฤดูกาลวันที่อ่าอีหลาน้อยวันที่อีหลาน้อยงอแงนะครับ ผม ผมอยากบอกว่า <coughs> สาเหตุที่พ่อจ๋าได้ตำหนิอีหลาต่อหน้าชาวเน็ตต่อไลฟ์สดนะครับถามว่าคิดก่อนบ่คิดคิดดีแล้วครับ คิดดีมากนะครับ เพราะว่าผมนี่ผ่านโลกโซเชียลมาทุกรูปแบบแล้วบ่ว่าสิเป็นนะครับ ตอนที่ตกลงต่ำสุดนะครับ ตอนที่ขึ้นสูงสุดในชีวิตหรือว่าตอนที่ อ่าถืกชมถืกย้อง แล้วก็ตอนที่ถูกด่าทัวร์ลง ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วแล้วครับ ผมก็รู้ความว่ากลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์หรือว่านิสัยของคนเล่นโซเชียลนี่เป็นแบบใด ผมจึงตัดสินใจได้เว้าไปในมื้อนั้น ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้านะครับ ถ้าเกิดว่าผมบ่เว้า หรือผมบ่จับไมค์มาเว้าให้ลูกต่อหน้าหมู่เจ้า รู้บ่ว่าคลิปนี้นี่สิถูกเอาไปตัดลง TikTok ทำให้สังคม TikTok สังคมชาวเน็ตบ่รู้เรื่องรู้ราวมาคอมเมนต์แล้วก็บ่ผมเชื่อเลยว่าคนเห็นใจลูกข้อยนี่น้อยคันคันปล่อยคลิปนั้นไปเลยนะคลิปที่ผมบ่ได้ด่านะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าผมบ่ด่าลูกนะร้องไห้ทำไม ไม่พร้อมขึ้นเวทีทำไม งอแง เริ่มแล้วไม่มีเลือดศิลปินอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องมี ผมบอกเลย มันต้องมีนะครับ เพราะมันมีคนที่ไม่ชอบลูกผมอยู่แล้ว มีคนฮักกับต้องมีคนซังมันก็เรื่องธรรมดานั่นแหละ แต่มันต้องมีอยู่แล้ว แต่ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเว้า เพื่ออย่างครับ ผมคิดว่าทุกคนต้องโฟกัสมาที่ตัวผมผู้เป็นพ่อ คนที่โฟกัสที่อีหลาหน่อยลง เอาไปมาคนก็สิไปเข้าใจลูกข่อยคือตอนนี้แหละนะครับ พี่น้องก็เริ่มกลับไปเข้าใจลูกว่า เอ๊ะสงสารอีหลาแท้พ่อจ๋าคือด่าคักแท้พ่อจ๋าคือเว้าให้ลูกไห้คือใส่อารมณ์ใส่ลูกคักแท้ผมบอกเลยครับ ว่านี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยมุดเจ้าด่าผมผมแข็งแรงก็ลูกนะครับ ผมปกป้องลูกได้นะครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ที่ผมตัดสินใจสอนลูกต่อหน้าสังคม แล้วสังคมก็ได้บอกว่า สังคมได้บอกผมมาทำไมไม่สอนลูกอยู่หลังบ้าน มาสอนต่อหน้าไลฟ์สดทำไม ไม่กลัวลูกอายเหรอ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้ อย่างอื่นน่าอายกว่านี้ สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้ สิ่งผิดพลาดน่าอายกว่านี้ สิ่งไร้สาระน่าอายกว่านี้ การสอนคนเนี่ยเป็นคนดีนะบ่มีหยังน่าอายหรอกครับ และที่สำคัญผมสอนต่อหน้ามุเจ้านี่มุเจ้ากลับมาว่าให้ข่อยว่าบ่เหมาะสมบ่เหมาะสมเฮ็ดบ่เหมาะสม แล้วมื้อนึงผมสอนหลังบ้านมานี่ผมสอนลูกผมหลังบ้าน โดยที่พี่น้องบ่เคยเห็นเลยว่านกพงศกรสอนลูกจังไดแล้ววันหนึ่งเขาเฮ็ดผิด เขาทำผิดพลาดขึ้นมาเป็นจังไดบักนกมึงก็มาสอนลูกมึง มึงเคยสอนลูกมึงบ่นี่ว่าอย่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ นี่แหละครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่า คนเอ้ยคนหัวมนกินข้าวไผนอเจ้าจังเอิ้นชื่อว่าคนหน้าก็เป็นสีมนๆหูดังซวสมองคนละการ สมองคนละรูปแบบ ความคิดก็ยิ่งต่างกันไป แต่ที่มาอัดคลิปบอกมื้อนี้บ่อยากมาว่าหรือมาด่าไผแต่อยากมาบอกรายละเอียดซื่อๆว่า การที่เป็นศิลปินได้นะครับ ต้องยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองให้ได้ ยอมรับคำติชม ยอมรับคำด่าให้ได้ โดยเฉพาะคำด่าของผู้มีพระคุณหรือว่าคำด่าของพ่อของแม่นะครับพ่อแม่ผมนี่ก็ให้ผมเหมือนกันครับอยู่เฮียนเทิงให้เทิงด่านะครับ แล้วครับผมเฮ็ดผิดต่อหน้าคนพ่อกับแม่ผมก็ด่าผมต่อหน้าคน เพื่อให้ผมได้ปรับปรุงตัวนะครับมิฉะนั้นฝากคนที่ไปคอมเมนต์ว่าบ่เหมาะสมเนี่ย ไปบอก ไปบอกลูกบอกเต้า ไปสอนลูกสอนเต้าได้เด้อครับ สอนลูกสอนหลานเจ้าของอย่าสอนแต่อยู่หลังบ้าน สอนอยู่หน้าบ้านนำถ้าเจียมันไปหาด่าคนไปหาสีหน้าด่าผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าแม่นว่าเสียไปสอนอยู่บ้าน ไปสอนอยู่ยันอีหลามึงอย่าเฮ็ดจังซี่อีกเด้อเด้อหล่าเด้อเสียพ่อเด้อลูกหลาเสียแม่ เจ้าสิไปเว้าจังซั่นอยู่บ่ ผมแนะนำครับ ซี้หน้าด่าลูกเจ้าต่อหม้องหั้นเลย เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้รู้สึกว่า เออ เจ้าสอนลูกสอนหลานเจ้าได้ เจ้าบ่ได้โอ๋บ่ได้เอาใจแต่ลูกแต่เต้านะครับ นี่แหละ เรื่องนี้ก็คือกันนะครับผมสำหรับพี่น้องอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับคนที่จะฝึกคนผู้หนึ่งให้แข็งแกร่งได้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าซีเรียสมากๆนะครับ ผมก็เชื่อว่าลูกผมก็สิบ่เป็นแบบนี้อีกตั้งแต่มื้อนี้จนว่าเขาโตนะครับเพราะเขาก็อาจจะจำในคำที่พ่อเว้าในมื้อนั้นได้แล้ว
ครับพี่น้องก็ได้ฟังแล้วชัดเจนนะครับสำหรับนกพงศกรเนาะเพิ่นได้อัดคลิปชี้แจงสาเหตุเป็นหยังถึงได้ ตำหนิ น้องอ๊ะอายลูกจ๋าออกสื่อครับเนื่องจากว่าอีกมุมหนึ่งนะครับเพิ่นก็สิได้เห็นว่า อ่าถ้าไปอบรมหลังบ้านแล้วนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหรือชาวเน็ตก็สิบ่เห็น เกิดน้องอ๊ะอายลูกจ๋าได้เฮ็ดผิดพลาดขึ้นมาแล้วแล้วก็สิ มาว่า พ่อจ๋านกพงศกรนี่บ่อบรมสั่งสอน อ่าก็สิเป็นประเด็นอีกเพิ่นก็เลยตำหนิออกสื่อทางไลน์นะครับให้ฮู้ว่า นี่เพิ่นก็ได้สอนได้ฝึกได้อบรม ลูกจ๋านะครับในสิ่งที่เกิดข้อผิดพลาดคืออีกมุมมุมหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ได้ฟังแล้วนะครับพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ